สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสายลมและแสงแดดนะคะ วันนี้เราขอพาทุกคนไปอัปเดตสภาพอากาศประจำวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลักษณะอากาศทั่วไป พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคกลาง และภาคตะวันออก มีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะบริเวณจังหวัด เชียงราย พะเยา น่าน ตาก บึงกาฬ สกลนคร และนครพนม ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่ง โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่ม ทั้งนี้เนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำ ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทยสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบน และอ่าวไทยตอนบน มีกำลังปานกลาง โดยมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่าง มีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย หกนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือ มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน ตาก อุตรดิตถ์ และพิษณุโลก อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบ สามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรี ชุมพร ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา และภูเก็ต อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง